วันนี้เรา อันนี้ให้เดินออกมาโชว์ก่อนครับว่าทางป้ายเราพร้อมแล้ว น้องเอ๋ยกับน้องเยาครับ เดินเพื่อเช็คความพร้อม
นี่ทีมงานช่างของเรานะครับ
แล้วก็สิหาว่าบ่เห็นบ่แม่นสีส้ม
อันนี้ก็ช่างเหมือนกัน
อันนี้สีส้มครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ๊ยแต่งคือกันเนี่ย
ปีนี้เรา
ครับใช่ใช่ครับ
เริ่มเดินที่กสมครับปีหน้าก็จะไปเริ่มที่นกยูง
เราทำ PR ของโรงพยาบาล
นะครับเดี๋ยวเชิญเข้า
ครับ
เตรียมขบวนนะครับ
ครับนี่พยาบาล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ที่สวยที่สุดในงานนะครับ
สวยอ่ะสวยชอบ
โอเคไหม
ธงชาติครับ ธงชาติธงชาติ ธงชาติธงกมต แล้วก็ธงสีครับ ยืนคู่นะครับธงสียืนคู่กันสี่คนเลยครับ แล้วก็ ไม่ใช่ป้ายนี้ป้ายนู้น สีส้มครับสีส้มเตรียมตัวต่อไป หน้าด้านอย่าเพิ่งสาวเร็วเกินไปครับรอด้านหลังด้วย
ช้าช้า
ก็แดดมันร้อนนะเอิญเนาะ
ดวงเวลารถแห่หน่อย
เดินครับ น้ำเงินมาเลยครับ ขบวนเราพร้อมแล้วก็จะทำการยาวครับทีนี้ น้ำเงินเดินเลยครับเดิน พร้อมครับเดินได้เลยครับเดินได้เลยครับ
สีส้ม เสือดื้อยา
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแล้วสาวแหล่บางนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บางนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ พร้อมเป็นสิ่งไอ้ขอฝากทางน้องฝากไอ้ยินดีโปรดสงสารตาดีได้เห็น ใจ ไอ้นี้จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใสยันน้องคนดี เสียใจคือที่ว่าอายยากจน คนบ่ มี ไอ้จะหาเงินทองไปขอได้มาดองแทนไอ้พร้อมจะไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวัน อยู่ใส่เนาะผู้สาวบ้านเก่าๆสาวอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ ถ้าได้ยินเสียงอ้ายห้องอ้ายลองกันรับเลย ได้มาพบคนงาม เสื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสา